เจ็ดสิบ เฟรมนะครับ เกิน หกสิบ เฟรมนี่ก็ถือว่าลื่นหัวแตกเลยนะครับ นี่คือปรับสุด frame rate แบบ เป็นร้อยเลยนะครับ อืมตายไปอยู่ในช่วงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ย เออเรียบร้อยคว่ำครับจังหวะนี้ อันนี้ผมปรับเป็น Ultra นะครับ frame rate ก็ได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คนนะครับ ปรับสุด เอ็ม เอส เอ เอ เอ็กซ์ สอง มาทดสอบเกม Cyberpunk กันเลยนะครับ กับเกมที่กินสเปคการ์ดจอสเปค ซี พี ยู หนักๆนะครับ เกม Cyberpunk นะครับ สเปคนี้สามารถปรับ Ultra ได้นะครับ ปรับ Ultra frame rate ที่ได้ก็ประมาณ เจ็ดสิบ เฟรมนะครับ เกิน หกสิบ เฟรมนี้ก็ถือว่าลื่นหัวแตกเลยนะครับ นี่ครับ การ์ดจอก็ทำงานประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่เล่นลื่นไหลภาพสวยงามครับ ซี พี ยู ทำงานประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือๆเลยนะครับ กับ ซี พี ยู หก core สิบสอง thread นี่ ภาพสวยงามเล่นเกมลื่นมากๆครับทุกคน อู้สวยมากครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยว มาลอง ปรับ Ultra แล้วแบบแสงและเงาสมจริงกันดูบ้างครับว่าจะไหวหรือเปล่ากับ RTX สามศูนย์หกศูนย์ มาครับ Setting ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ Ray Tracing Low นะครับ ลองปิด ดี แอล เอส เอส ดูก่อน Apply ปึ๊บ นี่ครับ พอไม่เปิด ดี แอล เอส เอส นะครับ รู้สึกว่า drop ต่ำกว่า หกสิบ เฟรมนะครับ แนะนำให้ปรับ ดี แอล เอส เอส ช่วยด้วยนะครับ เพราะว่าแสงและเงาเนี่ยมันค่อนข้างกินสเปคการ์ดจอเลย อ่ะ เปิด ดี แอล เอส เอส ช่วยนะครับ จะได้ลื่นไหล ปรับเป็น Quality เนาะ นี่ครับ ก็ได้มา เจ็ดสิบ เฟรม นะครับ นี่ ภาพสวยแสงเงาสมจริงครับ ดูพื้นผิวต่างๆ นี่ สวยงามมากครับผม ประมาณนี้เนาะกำลังดีนะครับ ถ้า ปรับ Ray Tracing Medium เนี่ยอาจจะไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างกินสเปคการ์ดจอเลยครับ หรือว่าอยากเห็นลองปรับเป็น Medium ไหมอ่ะ จัดให้ครับ เผื่อใครแบบยังสงสัยอยู่ ปึ๊บ ปึ๊บ Ray Tracing Medium นะครับ ดี แอล เอส เอส Quality Apply นี่ครับ ก็ได้วัน ห้าสิบ เฟรม หกสิบ เฟรม เห็นไหมครับ เริ่มไม่ไหวแล้ว โอ้มันแต่งคันนี้สวยจัดเลย โอเคครับ นี่คือการ หยุดนะ นี่คือการปล้น นี่ เออ ออกมา ไปครับ นี่คือการปล้น นึกว่า จี ที เอ อู้ นะครับเฮ้ยโดน ชาวแก๊งครับผมโอ้ยยิงยิง นี่ครับ เฮ้ยถึงแม้ว่ามันจะได้สี่สิบเฟรมห้าสิบเฟรมผมยังรู้สึกว่ามันลื่นอยู่นะเนี่ยเนาะก็อย่างที่ผมบอกเลย นะครับเราก็ปรับเป็น Ultra ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นแบบ Ray Tracing ก็ได้นะครับแต่แนะนำเปิด ดี แอล เอส เอส จะเป็น Auto หรือว่า Quality ก็ได้มันจะได้ลื่นขึ้นนะครับนี่ frame rate มันจะได้เกินหกสิบเฟรมนี่ครับเห็นไหม นี่ตามนี้เลยนะครับ Cyberpunk เล่นลื่นครับปรับให้มันเหมาะสมโอเคเลยเนาะ ครับไปเดี๋ยวเราไปดูเกมอื่นกันครับผม มาต่อเกม Call of Duty Warzone กันเลยนะครับการปรับตั้งค่าก็คือปรับสุดเลย แต่ทุกคนอาจจะเห็นการ์ดจอมันไม่ขึ้นสถานะนะครับโปรแกรมน่าจะบั๊กนะครับแต่ก็เล่นได้ลื่นไหลเลยนะครับอันนี้คือปรับสุดนะเดี๋ยวมาดู setting กันครับโอ้โหกว่าจะผมจะ ปรับตั้งค่าได้เนี่ยหลุดไปหลายรอบเลยนะครับเพราะ Warzone ไม่เสถียรนะอ่ะ setting ครับผมปรับสุดนะครับ ปรับสุดเปิด Ray Tracing ด้วยนะครับนี่ตามนี้เลย ครับ frame rate เป็นร้อยครับ เฮ้ยใครลงมาวะ เฮ้ย ข้างบนข้างบน ผมจะแท็กไงวะอุ้ยกดผิด มันอยู่ข้างบนเพื่อนอยู่ข้างบน ไปครับ โอ้ยเอ้าเอาแล้วเป็นอะไร โอ้โห เพื่อน ช่วยด้วยเร็วจะตายแล้ว โอ้โห ได้ไงวะเนี่ย เกือบตาย โอ้ยเอื้อ เจ็บขาเจ็บแข้ง ที่ผมยิงใครวะโอ้โห ฮะเป็นไง ประมาณนี้เลยนะ ปืนอะไรดีวะ ลื่นหัวแตก เอา อีกแล้วเหรอ ทำไมเพื่อนผมเดือดจังวะ อยู่ข้างบนแน่เลย นี่คือปรับสุด frame rate แบบ เป็นร้อยเลยนะครับอืมตายไป เพื่อนผมน่าจะยิงมันเจ็บไว้ครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยอือหือ รอเพื่อนเราไปเคลียร์ เดือดจังวะ ไปดูไปดูไปดู เฮ้ยเหมือนมัน โหยนี่มัน โหดจริงครับ โอ้ เดือด หืม ฟาร์ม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  เป็นอะไรดีปืนนี้แหละ เออ หืมเสียงได้เสียงได้เสียงยังนุ่มเลย ไอ้ปืนนี้น่าจะปืนกลเบา ปืนเดียวกันปะวะ โอเคปืนเดียวกัน นะครับ เป็นไงเพื่อน อุ้ยอุ้ย อะไรวะ ติดน็อต อืม ตายอย่างวะน่ะ โอ้ย โอ้ เดือดว่ะ เฮ้ยปืนนี้ยิงดีมากเลยอะ คือนุ่มอะเสียงแม่งอย่างนุ่มเลย โอ้กระสุนจะหมดแล้ว โอ้ย เหมือนคนโดดลงมาอยู่นะ เหมือนได้ยินเสียงนะทุกคน โอ้ยเพื่อนเกิดแล้ว เอาปืนเดียวกันตัวนี้ โอ้ยโอ้ยกระโดดไงวะ โอเคนะทุกคน ลื่นหัวแตกเลย ซี พี ยู ทำงานประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ อืมเล่นลื่นจัด แล้วแบบภาพสวยมากอ่ะ อ่ะ โอเคครับทุกคนประมาณนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวผมไปเล่นต่อก่อนนะเฮ้ยติดลมติดลม มาต่อเกม Forza กันเลยนะครับกับเกมที่กินสเปค การ์ดจอหนักๆเช่นกันนะก็ กราฟิกครับ Extreme ปรับสุดวิดีโอก็ Full เอช ดี ครับ มา นี่ frame rate ที่ได้ครับแปดสิบเฟรมนี่คือลื่นๆแล้วนะครับแปดสิบเฟรม อืม ซี พี ยู ครับทำงานไปประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ในช่วงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ยเออเรียบร้อยความครับจังหวะนี้ โอ้ จบเลย จี ที อาร์ อืมแรงจัดคว่ำเลย นี่ครับ สามารถปรับสุด Forza ได้สบายเลยครับ เออลงกันดีก่อนเออลงเฉียงเฉียงหน่อยเดี๋ยวคว่ำ นี่ปรับ Extreme นะครับ เจ็ดสิบเฟรมนี่คือลื่นๆเลย นะถ้าอยาก frame rate เป็นร้อยก็ปรับ High ก็ได้นะครับแต่นี่คือลองปรับสุดให้ดูว่ามันได้แบบนี้เลยครับเล่นลื่นไหลแน่นอน เออเก็บโบนัสไป นะครับ เล่นลื่นครับผมกับ Forza บอกเลยว่าสเปคนี้นะครับงบประมาณ สามหมื่น ต้นๆเนี่ยสามารถปรับสุดเล่นเกมได้แทบทุกเกมเลยครับ ภาพสวยด้วยนี่ถ้าใครอยากเล่นเกมปรับสุดทุกเกมภาพสวยก็แนะนำเป็นสเปคนี้เลยนะครับหรือว่า อยากสุดกว่านี้ก็ขยับการ์ดจอเป็นสามศูนย์เจ็ดศูนย์ก็ได้นะครับโอเค Forza ประมาณนี้เลยผม test สั้นๆนะครับ นี่ เล่นลื่นๆเลยครับ อ่าสักหน่อยสักสองนาทีนะครับไปไปไป อืมนี่ชนชนกระบงกระบองเพชรชนให้หมด โหตรงนี้ทุ่งลาเวนเดอร์สวยจัดเออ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 เรียบร้อย อืม ขับไม่ออกเลย อืม นี่เลี้ยวสี่ล้อด้วย แปดสิบเฟรมเจ็ดสิบแปดสิบเฟรมครับ ชิวๆ มาต่อกับ พับจี กันเลยนะครับบอกเลยว่าร้อยเฟรมรัวๆนะครับกับเกม พับจี อันนี้ผมปรับเป็น Ultra นะครับ frame rate ก็ได้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมนะครับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเฟรม นี่ครับ เล่นลื่นไหลไปซื้อจอหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์จอหนึ่งร้อยหกสิบห้าเฮิร์ตซ์มาใช้คู่กันได้เลยนะครับลื่นหัวแตกแน่นอน โอ้ นี่มัน บี ห้าสิบเอ็ด ชัดๆนี่ โหนี่มัน โกดังสินค้านี่นา เออ เออ บี ห้าสิบเอ็ด เออกว่าจะได้ใช้ ดูครับอามาลองดูกันครับผมปรับสุดจริงเปล่า นะครับ Full เอช ดี Ultra นะครับนี่ ตามนี้เลยครับปรับสุด ลื่นไหลภาพสวยชะมุดเลยอ่ะลอง Very Low ดูซิจะได้สักสามร้อยเฟรมเปล่า Very Low นะครับรอประมวลผลสาม สอง หนึ่งนี่ครับสองร้อยเฟรม Very Low สบายครับผม พับจี ไม่กินสเปคเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ อ่ะ View Ultra ดูครับ Take to Ultra นี่ ก็ได้อยู่ราวๆสองร้อยเฟรมครับผม พับจี เดี๋ยวมายิงปืนให้มันหมดแม็กซ์หน่อยดีกว่า อือหือยิงแรก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บอ่าโอเคครับผมประมาณนี้เลย พับจี เอาละทุกคนมาจัดสเปคคอมเอาใจ เหมือนจะถ่ายรูป อ่าถ่ายรูปใครวะเนี่ย <laughs> เออ จัดสเปคคอมเอาใจคนที่ชื่นชอบการเล่น FiveM นะครับนี่ตอนนี้คนในประเทศ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คนนะครับปรับสุด เอ็ม เอส เอ เอ เอ็กซ์ สอง